สถานการณ์ช่วงค่ำวานนี้วุ่นวายพอสมควรค่ะ
ครับโทรศัพท์ของเราสายแทบไหม้
หลังจาก ใช่คือหลังจากที่คุณปลอดประสบออกมาแถลงข่าว
ครับ
ซึ่งเป็นการแถลงข่าวผ่านหน้าจอทีวีด้วย
ครับ
บอกว่าให้มีการอพยพ โอเค ในช่วงหลังเนี่ยคุณปลอดประสบพยายามบอกว่าให้มีการเตรียม เตรียมพร้อมเพื่อขนย้าย แต่ทีนี้มันมีประโยคบางประโยคที่ทำให้คนเข้าใจได้ว่ามันคือการอพยพ อย่างเช่นที่บอกว่าถ้าใครไม่มีที่ไม่รู้จะไปที่ไหนให้ไปที่ดอนเมืองได้เลย
ครับ ครับหลังหลังจากนั้นทุกคนก็ตื่นตระหนกกันนะฮะแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ต้องออกมาแก้ข่าวโดยคุณประชาพรหมนอกออกมาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่มีคำสั่งให้มีการอพยพนะครับ
ค่ะ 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 อพยพยังควบคุมได้
ครับและหลังจากนั้นผู้ว่ากทมเองก็รู้สึกตอนแถลงข่าวก็รู้สึกฉุนๆอยู่
ค่ะ
ว่าต่อไปนี้ให้ฟังผมคือให้ฟังตัวผู้ว่า
ค่ะ คือ
อะไรที่เกี่ยวกับกรุงเทพนะฮะ
เหตุการณ์แถลงที่ดอนเมืองของคุณปลอดประสบเนี่ยช่วงหัวค่ำนิดนึง
ครับ
หลังจากนั้นสัก สองสาม ชั่วโมงผู้ว่าก็เรียกประชุมด่วนแล้วก็แถลงออกมาตอนกลางคืน
ครับ ใช่ก็คือปั่นป่วนวุ่นวายกันพอสมควร
อืมค่ะ
ครับ ถ้าถามผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างเห็นใจคุณปลอดประสบนะฮะเพราะว่า ประการแรกเนี่ยคือคนเนี่ยพร้อมที่จะตื่นตระหนกกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยมันแล้วมันก็มีทั้งมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
และคำพูดระหว่างว่าเก็บของได้เลยหรือว่าอพยพเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะฮะอันนี้เป็นประการแรก
ค่ะ ค่ะ
ประการที่สองเนี่ยถ้าคุณปลอดประสบไม่เตือนเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมามันก็
โดนด่าอีก
ก็โดนอีกนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็น่าเห็นใจอยู่ครับ
อืม อืม ค่ะ ซึ่งวันนี้เท่าที่คุณปลอดประสบมาชี้แจงก็คือว่าเจตนาจริงๆก็ความห่วงใย ซึ่งซึ่งกรณีนี้ดิฉันเห็นด้วยเหมือนกันว่า
ครับ
คือเตือนจริงๆแล้วการที่เราเตรียมอะไรในช่วงที่มันยังไม่วิกฤตเนี่ย เราสามารถคอนโทรลสถานการณ์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไปรอจนถึงวินาทีสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันอาจจะแบบ คือมันปั่นป่วน มันจะยิ่งปั่นป่วนยิ่งกว่านี้
ครับก็ก็เห็นด้วยก็คือตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนก็ใจเย็นๆลงนะฮะเพราะว่าต่อไปถ้าเกิดคุณประสบอ่าอยากจะเตือนอะไรขึ้นมาแล้วก็มัน
อืม มันจริง
เป็นเป็นฉุกเฉินจริงๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาถ้าเกิดว่าไปทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมานะฮะก็เราก็ต้องก็ก็ต้องชั่งใจกันนะฮะระหว่าง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
สื่อด้วยแล้วก็คนรับเอ่อคนรับสื่อด้วยครับ
อืม แต่อีกมุมนึงเนี่ย ทางรัฐบาลเองก็ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ดีให้ชัดเจนว่าตกลงเนี่ย
ครับ อืม
ควรจะต้องมีคนที่มีอำนาจสุดท้ายอ่ะที่จะประกาศค่ะ
ที่จะเป็นคนพูดฮะวันนี้ก็ออกมาแล้ว ใช่ไหมฮะก็คือ
ใช่ท่านประชา
ท่านให้ท่านให้คุณประชาเป็นคน บอกว่าเรียกว่าเป็นคนสุดท้ายที่จะแถลงเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับเตือนสื่อหน่อยๆว่า ต่อไปนี้เนี่ยจะมีแถลงการณ์แล้วก็มีลายเซ็นประกอบด้วย
อืมค่ะ
คือสองชั้นเลยว่าต่อไปนี้สื่อจะเอาอะไรไปเล่นหรือว่าจะเอาอะไรไปบอกกับประชาชนเนี่ยก็ต้องก็ต้องชัวร์หน่อยว่ามาจาก เป็นทางการจริงๆ
อืมค่ะค่ะวันนี้เห็นท่านนายกก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันก็คือก็คือก็ออกตัวพูดตรงไปตรงมาก็คือบอกว่าที่ทำไปที่ท่านปลอดประสบทำไปเนี่ยก็ความห่วงใยนั่นแหละแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นความผิดพลาดครั้งแรกแต่ก็คือว่าก็จะถือว่ามันเป็นบทเรียนแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้การทำงานการให้ข่าวของรัฐบาลเนี่ยมีระบบมากขึ้น
อืมก็คงต้องตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคุณปลอดประสพเองจริงๆนายกก็เอามาแทนคุณคุณยงยุทธ
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะกัก
ค่ะ
คาดคาดว่าจะให้เป็นคล้ายๆเป็นด่านแรกเป็นเป็นคนนำธงของรัฐบาลเลยพูดง่ายๆแต่ตอนหลังเนี่ย
อืม คือที่ศูนย์ดอนเมืองเนี่ยเหมือนกับคุณประชาเป็นเบอร์หนึ่งแต่คนที่
ครับ
work ก็คือคุณปลอดประสพด้วย
ทุกคนจะเข้าใจว่าคุณปลอดประสพนี่แหละเป็นคนที่ทำงาน
อืม
ด่านแรกเลยเพราะว่าคุณคุณประชาเองดูตามคำสั่งของนายกเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเหมือนกับคนที่
ค่ะ
อ่าเป็นคนคอยวิเคราะห์สถานการณ์นะครับแล้วก็รายงานรัฐบาล
อืม ดูภาพรวมแบบนั้น
ครับอันนั้น ทุกคนไม่เข้าใจว่าคุณประชาจะเป็นคนมาสื่อสารกับประชาชน ทุกคนเข้าใจว่าเป็นคุณปลอดประสบ
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า อ่ามันเริ่ม ชิฟมาจากคุณ ยงยุทธมาถึงคุณปลอดประสบแล้วก็ไปถึงคุณประชาแล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
ครั้งนี้คุณยงยุทธหายไปเลย
หายไปเลยครับ
ค่ะคือจริงๆแล้วงานเนี้ย
ครับ
คุณยงยุทธซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยน่าจะเป็นแม่งานคนสำคัญ
ครับ
แต่ก็
ก็ดูถ้าดูดูตัวว่า รัฐมนตรีที่มา <laughs> เป็นด่านหน้านี่ก็แปลกๆอยู่นะฮะ
เออ อ่าใช่จากที่มาจากตำแหน่งท่านประชาก็
มหาดไทยตอนตอนแรกโอเคเป็นมหาดไทยตอนหลังมาเป็นคุณปลอดประสบซึ่ง
ใช่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ทรงวิทย์ ครับแล้วก็มาคุณ ทรงยุติธรรมครับก็ดูดูก็
ท่านประชา แต่สถานการณ์นี้ก็ถือว่าถ้าเกิดใครที่มีความสามารถที่จะ control ที่จะควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็มาช่วยกันคิดว่าคือตอนนี้รัฐบาลก็คงใช้วิธีนั้นไปก่อน
ครับ ครับอันนึงที่ก็ต้องต้องมองกันอีกนิดก็คือระหว่างคุณสุขุมพันธ์ผู้ว่ากับ
อืม
กับรัฐบาลซึ่งดูแลรอบนอกของกรุงเทพอยู่คุณประชาเนี่ยมัน
อืม มันจะมีการเมืองกันนิดๆอืม
เวลาแถลงข่าวมันจะมันจะมีมันจะมีการเมืองกันหรือเปล่าซึ่งน่าเป็นห่วงเพราะว่า ทุกวันนี้สถานการณ์หลักๆเนี่ยมันอยู่รอบๆนอกกรุงเทพ
ค่ะ
ซึ่งมันจะอยู่ในความรับผิดชอบของใครอันนี้ควรจะตกลงกันให้ดีใครจะเป็นคนพูดเพราะว่าคุณสุขุมพันธ์เองก็ออกมาพูดชัดเจนว่าต่อไปนี้เนี่ยให้ฟังผม
แต่ กรุงเทพต้องผมเท่านั้น
กรุงเทพต้องผมนะฮะในนี้ตอนนี้รัฐบาลเองก็มาพูดวันนี้ว่า
อืม
ต้องคุณประชาเท่านั้นสถานการณ์หลักๆว่าจะมีการอพยพไหมจะมีการเปิดประตูไหนอะไรยังไงเนี่ย
อืม
ก็น่าเป็นห่วงอยู่
อืมเพราะว่าโอเคก็ถูกต้องที่ท่าน ผู้ว่ากทมบอกว่ากรุงเทพต้องฟังผู้ว่ากทมแต่ทีนี้ปัญหาสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่เราคุยกันก็คือว่า
ครับ
อนาคตของกรุงเทพเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ
มันขึ้นอยู่กับ
พื้นที่รอบนอกด้วย
รอบๆนะฮะทีนี้ใครจะเป็นคนบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยขนของเหอะ
อืม
หรือว่าอพยพได้แล้ว
อืม
นะฮะอันนี้จะฟังใครอะไรยังไงก็
อืม
รัฐบาลก็ควรจะให้มันชัดขึ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะ